ทิพย์คืออะไร เป็นการซื้อขายลอตเตอรี่ที่ไม่มีอยู่จริง หวยทิพย์ผิดข้อกฎหมายสุ่มเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีอย่างไร ช่วงหน้าไขข้อกฎหมายกับผม Dr.Chalawครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีผม Dr.Chalawนะฮะ ในช่วงของการคุยข้อกฎหมายวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องของหวยทิพย์ นะ ก็อย่างว่าอะไรทิพย์ทิพย์เนี่ย <laughs> มันไม่มีอยู่จริง ดังนั้น ที่มาที่ไปของหวยทิพย์จึงกลายเป็นประเด็น นะฮะทางโลกโซเชียล นะที่มีการ ออกมาแจ้งความดำเนินคดีกัน นะครับ ซึ่งทางด้านของ แอนนานะครับ ทางด้านของ ดาราผู้มีชื่อเสียงก็ถูกจับกุมดำเนินคดี และก็ยังมีอีกหลายคนนะฮะที่เข้าข่ายที่จะต้องถูกจับกุมดำเนินคดีนะฮะ หวยทิพย์คืออะไร นะฮะเสี่ยงผิดข้อกฎหมายใดบ้าง อ่ะเรามาดูความหมายดีกว่าหวยทิพย์คือนะครับเรื่องของกรณีที่ การ ขายหวยที่ไม่มีอยู่จริง นะครับเป็นการซื้อขายลอตเตอรี่แบบไม่มีใบจริง ไม่มีกระดาษหรือหลักฐานที่จะมายืนยันการขายได้ แต่หากถูกรางวัลผู้ค้าก็จะจ่ายเงินให้ตามปกติ ซึ่ง อาจจะดูเหมือนว่าประชาชนนั้นไม่ได้เสียหายอะไร ท่านบอกฮะ ถ้ามองในแง่ของข้อกฎหมายถือว่ามีความผิด นะ ผิดอย่างไร คือ เหมือนเรานะฮะ จะว่าซื้อหวยออนไลน์ไหม นะซื้อเลข นะแต่ไม่มีหลักฐานไม่มี ไม่มีใบลอตเตอรี่จริงนะครับไม่มีกระดาษหรือหลักฐานที่จะยืนยันการซื้อขายได้แต่ถ้าถูกนะ ก็จะได้รับตังค์แต่ถ้าไม่ถูกนะก็ นะคุณก็ จ่ายเป็นเหมือนกับการพนันไป คือหากมองในแง่กฎหมายท่านผู้ฟังครับ ถือว่ามีความผิด นะเพราะว่า นะฮะ ความผิดเรื่องของ เข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนไหม นะเออเรื่องนี้น่าสนใจ เข้าข่ายพรบการพนันปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หรือไม่ ในฐานลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันสลากกินรวบโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยเป็นเจ้ามือ รับกินรับใช้ เอออันนี้เข้าข่ายไหมน่าสนใจ และอีกความผิดหนึ่งท่านผู้ฟังครับตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดคอมพิวเตอร์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ในฐานทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบ คอมพิวเตอร์ เรื่องนี้ก็น่าสนใจ นะครับเพราะว่า มันจะมีลักษณะเหมือนกับยังไงอะ ไอ้เรื่องทิปทิปทั้งหลายนี่นะ <laughs> ทิปทิปนี่คือ คุณจ่ายเงินเข้าไปแล้วคุณอุปโลก นะเพราะเรื่องนี้มันมีประเด็นที่การมาแจ้งความเพราะทางด้านของ เอ่อ อะไรไง คนที่ทำธุรกิจเรื่องหวยออนไลน์ ในน็อตนะก็ออกมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของสลากออนไลน์เนี่ย นะทางด้านของผู้ใหญ่ ในกองสลากเองก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เพราะมันเข้าข่ายเรื่องของการที่ไม่สามารถควบคุมได้ นะฮะเพราะคนที่ขายหวยทิพย์เนี่ยผู้ค้าสลากบางเจ้าเนี่ยจะขายสลากลอตเตอรี่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ นะหรือเว็บไซต์หรือโซเชียลมีเดียเพื่อให้คนซื้อลอตเตอรี่ จากที่มีการสแกนขึ้นโชว์เป็นรูป เมื่อเลือกซื้อลอตเตอรี่ก็จะเก็บอยู่ในกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์แต่เราไม่สามารถมั่นใจได้ว่าเจ้าไหนจะมีใบ ลอตเตอรี่จริง ให้เราหรือไม่ จนกว่าผู้ซื้อจะเรียกขอสลากฉบับจริง ช่องโหว่ตรงนี้จะทำให้ผู้ขายบางคนเลือกขายหวยทิพย์ แล้วเกิดการเวียนลอตเตอรี่ขายซ้ำขายซ้ำกับผู้ซื้อหลายราย จากเดิมที่ปกติ สลาก ถ้าเป็นกระดาษนะฮะจะขายแค่หนึ่งใบต่อหนึ่งคนเท่านั้น แต่ทีนี้ ถ้าเป็นแพลตฟอร์มนะครับเรื่องของสลากออนไลน์ นะหวยทิพย์นี่นะลอตเตอรี่ แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย มันก็อาจจะถูกมาวนเวียนขายได้อีก นะนี่คือประเด็นที่ทางด้านของหวยทิพย์นั้น นะก็มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็จับกุมกัน ตอนนี้ศาลอนุมัติหมายจับสามคนนะท่านผู้ฟังครับก็มีต้าบอยสเกาทำหน้าที่เป็นโฆษณาชักชวนมีตำแหน่งประธานบริษัทโดยพฤตินัย นางสาวมินตราสุขสวัสดิ์กรรมการบริหารบริษัทผู้มีอำนาจลงนามและแอนนาทำหน้าที่ ซี อี โอ ผู้บริหารคอยโฆษณาเชิญชวนใน เฟซบุ๊ก อันนี้ตาม ตามหมายนะฮะตามหมายจับ โดยทั้งสามคนนะครับถูกดำเนินคดีสามข้อหานะครับตามความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์สลากกินรวบ พนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้และร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ นะครับเพื่อ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการนี้ที่น่าจะเกิดความเสียหายกับประชาชน ซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นี่แหละท่านผู้ฟังครับหวยทิพย์ นะมันก็เป็นอะไรทิพย์ๆและก็คนขายก็ถูก ดำเนินคดีไปแล้วเพราะคำว่าทิพย์เนี่ยนะฮะ มันเหมือนกับการ เอ่อเรียกว่าจำแรงปลอมแปลง ไม่ใช่ปลอมแปลงเลยไม่มีอยู่จริงมันเป็นทิพย์นะ <laughs> อิ่มทิพย์หิมหิวทิพย์อะไรทั้งหลายทิพย์ทิพย์นี่นะก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง นะเรื่องนี้ต้องติดตามดูนะครับ นะยังมีใครจะต้องถูกหมายเรียกหรือหมายศาลกันต่อไปจะเป็นอย่างไรติดตามกันได้นะครับกับผม
วันเวลาเปลี่ยนแปลงหัวใจไม่เปลี่ยนตาม
Dr.Chalaw
จึงตั้งคำถามว่าฉันเป็นใคร ฉันเคยลำบากมาตั้งแต่เยาว์วัย ฉันสู้อดทนทนมาถึงป่านนี้ ร่ำเรียนจนทุกข์สุขมาถึงแบบนี้ อยู่ในใจเสมอเพราะ เราสร้างตัวเราขึ้นมา จนกว่ามาเป็น Dr.Chalaw Dr.Chalaw เพราะฉันยังมีหัวใจไขว่คว้าหาความรู้ ยังมีอนาคตดีๆที่รออยู่ เรียนให้มันจบสิ้น เรียนให้รู้ความจริง Dr.Chalaw จากบ้านมาร่ำร้อน เหมือนนกแตกรังอ่อน ให้ได้คำสอนที่พ่อบอกเอาไว้ สิบพ่อข้าไม่เท่าพญาเลี้ยง จินหัวใจ ท้ายบกพร่อง